เราเตรียมพื้นที่แล้วนะครับ ก็ นี่ผมตัดตั้งแต่เช้าเลยครับบางคนก็สอบถามอยู่เรื่อยๆว่าเฮียตัดดอกไม้จะตัดเวลาไหน ขอให้ ฝนมันไม่ตกอย่างเดียวครับดอกไม้เนี่ยสามารถตัดได้ตลอดเวลาเลย ถ้าให้ดีนะครับถ้า จริงๆแล้วถ้าเรามีคนงานพร้อมนะครับ กะเวลาถูกต้องนี่ก็ให้แดดมันขึ้นลำไรสักหน่อยตัดก็จะดีแต่ว่า วันนี้ ผมมีคนมาแค่ประมาณ6คนนะครับ เพราะว่าเราถือว่าเป็นการเล็มมีดแรกนะครับไม่ได้ เน้นตัดให้มันแบบว่าเยอะมาก กล่าวว่าวันนี้ ได้สัก หมื่นนิดๆก็พอ นะครับดูลักษณะทรงต้นของเรานะครับที่ พร้อมตัดวันนี้2 วันแล้วครับไม่มีฝนก็รู้สึกดีดีมากๆเลยโหดอกแข็งสวยมาก นะครับ นี่ครับการตัด ดอกไม้นะครับพยายามตัดให้ลึกนะครับก้านให้มันที่สุดของตัว เห็นไหมครับว่าใบสุดท้ายสังเกตใบตรงนี้ครับใบสุดท้ายที่ท่านมานี่ก็คือ จะได้ก้านยาวแค่ไหนก็คือแค่นั้น ไม่จำเป็นต้องไปตัดเอาใบมันออกมาเยอะนะครับเพราะว่าเวลาดอกไม้มันจะเสียเนี่ยมันจะเน่าเวลาอยู่ในถุงที่เราไปส่งลูกค้า เน่าก็มาเกิดมาจากใบครับพอใบเขาเหี่ยวใบเขา มีความชื้นเนี่ยเขาเน่าก็เหมือนผักเรานะครับ เปรียบเทียบง่ายว่าใบไม้ก็คือเหมือนกับผักของเราเนี่ยครับ ถ้าเราปล่อยให้ผักมันเน่าปุ๊บเนี่ยมันก็ลามไปที่ดอก แป๊บเดียวครับจากคลิปที่แล้วผ่านไปแค่ 4-5 วันตามที่ผมได้นัดท่านไว้เป็นไงครับโอ้โห พรึบเลย นะครับ เรามาตัดตอนเช้าๆมันก็ดีครับเพราะว่ามันไม่ร้อนมากแล้วก็ทำงานสบายๆครับ ทำงานสบายๆมาถึงตอนเที่ยงตอนอะไรนี่โห แดดจ้าแดดจัด แสงสะท้อนตาเรานี่บางทีเรา มองแทบไม่รู้เลยนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการตัดดอกไม้ก็คือ กรรไกรเรานี่แหละครับแล้วแต่ท่านจะถนัดกรรไกรลักษณะแบบไหน แต่ให้ผมแนะนำก็อย่าไปเอากรรไกรที่มันใหญ่มากครับ แล้วแต่ความถนัดเลยใครมีกรรไกรแบบไหนที่บ้านเอามาตัดได้ ขอให้มีความคมหน่อยนะครับอย่าไปตัด 2-3 ครั้งถึงจะขาดนี่ไม่เอา กรรไกร ที่ร้านสะดวกซื้อร้าน20 บาทเยอะแยะครับ เราลุยกันได้ ครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายทำด้านล่างให้ท่านดูสักครู่
ระยำนั่นแหละ
นี่ครับ การตัดดอกแล้วก็ เผื่อแป๊บเดียวครับนี่ครับพอแดดลักษณะจริงๆคือแดดลักษณะขึ้นมาอย่างนี้ครับผ่านไปสัก5 นาที10 นาทีเนี่ย พวกน้ำค้างที่เกาะดอกอยู่อะไรต่างๆก็หายไปหมดแล้วครับ เราเริ่มตัดกันมาตอนเช้าๆอย่างนี้อากาศมันต่อให้มีแดดครับแต่ว่ามันยังไม่ได้ร้อน งานเราก็ลุล่วงไป หลายล็อกแล้วประหยัดเวลาไปได้แล้ว นี่ครับส่วนมากผมจะใช้ตะกร้าลักษณะอย่างนี้ครับอยู่ที่ท่านแต่จริงๆแล้วถ้าเป็นตะกร้าเหมาที่เขาเรียกกันนะครับตะกร้าเหมานี่จะใหญ่กว่านี้ นี่ครับตะกร้าเหมาจะใหญ่กว่านี้ หลายคนถามเรื่องอัตรา การจ้างนะครับว่าเอ๊ะ เขาจ้างกันยังไงครับพี่ เคยเห็นตะกร้าผักที่อยู่ เขาเข็นอยู่ตลาด ไทยตลาดสี่มุมเมืองไหมครับกระจาดใบใหญ่ๆอ่ะ แล้วก็ตะกร้าที่ใช้ใส่ทุเรียนอะไรพวกผลไม้พวกนั้นนะครับ เราก็นำมาใช้ใส่ ดาวเรืองเราได้ ส่วนมากถ้าผมจะจ้างเหมาผมจะใช้เข่งนั้นครับมาวัด พอเต็มเข่งก็ อยู่ที่ดอกครับถ้าดอกไซส์ใหญ่ๆอย่างที่เราตัดมีดแรกอย่างเงี้ยครับ เขาจ้างกัน25 บาทนะ25 30นะอยู่ประมาณนี้ อยู่ที่การตกลงกันครับ25หรือ30แต่25นี่เขาก็ตัดกันแล้วครับ เวลาตัดก็พยายามว่าเราเอาแต่ดอกดีนะครับ เอาแต่ดอกดีดอกที่เสียนี่เวลาตัดแล้วเนี่ย บางคนก็ทิ้งไว้ที่แปลงอย่างนี้เลยนะครับแต่ว่าที่สวนผมจะไม่ให้ทิ้งไว้ที่แปลง ถ้าช่วงไหนที่ว่าดอกเรามันดอกเสียเยอะก็ต้องมีเข่งสัก2 ใบครับ ใบหนึ่งเก็บไว้ดอกดีอีกใบหนึ่งก็เก็บดอกเสียแต่ว่าวันนี้ เราเป็นการเก็บดาวเรืองดอกแรกนะครับมันไม่มีดอกเสียครับมันมีแต่ดอกดีหมด ดอกเสียที่ผมพูดถึงก็คือ1ดอกที่มัน เริ่มมีเชื้อราครับ บางส่วนนี่ถ้าเป็นเชื้อราแล้วก็ต้องเตรียมไว้สัก2 เข่งอันไหนที่มันไม่ไหวจริงๆครับ เราตัดเราเห็นแล้วมันไม่ไหวจริงๆไม่ต้องไปเสียเวลา ไปคัดใหม่อีกรอบนึงแล้วก็ใส่ไปอีกในอีกตะกร้าหนึ่งไปเลยนะครับ มันจะได้ประหยัดในการ ประหยัดเวลาในการคัดนะครับ นี่ขนาดผมบอกว่าให้ตัดแค่แบบว่าเล็มๆนะครับเนี่ย นี่มันสอยต้นหนึ่งก็ประมาณ 7-8 ดอกอะ <laughs> ลองเดี๋ยวผมจะลองนับดูนะครับให้เขาตัดดูว่า1 ต้นอันนี้คือการตัดมีดแรกนะครับเล็มๆดูครับ ลองนับ1นะครับนับ2นะครับ3นะครับดอกต้นนี้ได้3 ดอก แต่ว่า เราจะมาวัดว่าต้นหนึ่งได้3 ดอกปลูก 15,000 ต้นเฮียจะได้มันไม่ใช่ครับเพราะคือบางต้นเนี่ยอย่างต้นนี้ครับ อย่างต้นนี้ครับมันยังไม่ได้ตัดสักดอกเลย เพราะมันขึ้นไม่เสมอกันนะครับ มันขึ้นไม่เสมอกัน แต่ต้นไหนที่เขาสมบูรณ์ดีๆเนี่ย เขาตัดได้ 2-3 ดอก บางต้นก็ได้ดอกหนึ่งนี่ก็คือการตัดมีดแรก เกษตรกรบางคนเนี่ยคือเป็นมือใหม่จริงๆก็อย่างที่คลิปเราตั้งชื่อไว้นะครับ ปลูกดาวเรืองมือใหม่ครับสู่มืออาชีพเพราะฉะนั้นผม ไม่ข้องใจเลยว่าทำไมเขาถามว่าตัดได้ครั้งละกี่ดอก ซึ่งเราจะไปนับอย่างนั้นไม่ได้ครับมีดแรก ต้นไหนที่มันสมบูรณ์พอตัดได้เราก็ได้ตัดเพราะฉะนั้น ผมปลูก 15,000 ต้นวันนี้ครับผมตั้งใจไว้เอาแค่ 15,000 ดอกไม่ใช่ว่าได้ต้นละ1ดอกไม่ใช่อย่างนั้นครับ ต้นที่มันสมบูรณ์ ตัดได้แล้วเนี่ย เฉลี่ยแล้วมีดแรกเนี่ยเขาจะได้ประมาณ 2-3 ดอก เฉลี่ยนะครับ ถ้าต้นไหนที่เขายังไม่โตเขายังไม่ออกดอกให้เราก็ยังไม่ได้แต่อีกสัก3มีดครับ เขาจะเรียกว่ามีดเทมีด3มีด4มีด5เขาจะเรียกว่ามีดเทก็คือว่า ต้นทุกต้นพร้อม มีดอกให้เราตัดทุกต้นเลย อันนี้แหละครับเขาถึงจะเริ่มว่าของแท้นะครับ เฉลี่ยต้นละ 3-5 ดอกเนี่ยท่านปลูก10,000 ต้นเนี่ยท่านก็สามารถตัดดอกได้ถึง 40,000 ดอก 30,000 ดอก 40,000 ดอกนะครับ เฉลี่ยไปอย่างเงี้ยครับ แต่บางต้นนะครับตั้งแต่ปลูกมานะครับสมมติว่าเป็นมือใหม่นะครับปลูก 1,000 ต้น ตัดกี่ครั้งกี่ครั้งก็ได้ไม่เกิน 2,000 ดอกเนี่ยมันแสดงว่าการบำรุงรักษาการดูแลเนี่ยมันไม่ได้นะครับมันไม่ได้มาตรฐาน มันไม่ดีเท่าที่ควรนะครับเฉลี่ยง่ายๆท่านต้องคูณให้ได้มากที่สุดในการตัดนะครับ มีดที่4มีดที่5เนี่ยท่านต้องคูณ3หรือว่าคูณ4นะครับถ้าท่านคูณน้อยกว่านี้แสดงว่า รอบหน้าที่ท่านจะปลูกใหม่ต้องเข้มแข็งเข้มข้นทุกๆอย่างที่ท่าน ทำครั้งแรกท่านต้องคูณ2คูณ3ไปครับดูแลให้มันดีกว่านั้นครับ ท่านต้องลองสำรวจในแปลงท่านดูว่าหญ้าเยอะไหม นั่นแหละครับคือตัวที่แย่งอาหารของเรา ถึงเวลาใส่ปุ๋ยท่านใส่ไหมใส่ถูกต้องหรือเปล่า ฉีดยาเนี่ยผมบอก ใส่20 ซีซีบางทีท่านมองแล้วมันงองแงงงองแงงประหยัดซะหน่อยเงี้ยเอา15พอเนี่ยเห็นไหมบางทีมันเป็นไปได้หมดเพราะฉะนั้น หรือบางคนเนี่ยครับ การวัดซีซีเนี่ยบางคนวัดไม่เป็นผมก็บอกว่า ก็เอาช้อนแกงบ้านเรานี่แหละครับช้อนที่เรารับประทานอาหารเนี่ยครับ ถ้าสมมติว่าช้อนบ้านท่านมันเกิดมีความตื้นเขินมันมีหลายรุ่นครับช้อนเนี่ยผมบอกให้ใส่2ช้อนเอางวดหน้าท่านดูแล้วว่าต้นท่านไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่งวดหน้าท่านก็เพิ่มไปสักช้อนหนึ่งเป็น3ช้อนเพราะว่าช้อนแต่ละคนมันไม่เหมือนกันแต่ละบ้าน นะครับ นี่เป็นการอธิบายแบบง่ายๆครับแบบบ้านๆเราเลย ซึ่งนักวิชาการบางคนที่มาฟังก็คิดว่าเอ๊ะทำไมมันทำสะเพร่าจังมันง่ายเกินไปหรือเปล่า แต่อย่าลืมว่า ผู้ที่ปลูกเป็นเกษตรกรครับเป็นชาวบ้านเนี่ยบางทีเขาไม่เข้าใจภาษาที่มันยากครับ แล้วผมก็ ไม่ได้เก่งวิชาการด้วยผมจะไม่พูดเรื่องวิชาการมากพูดวิชาการมากแล้วผมปวดหัว เพราะว่าผมปลูกผมก็ทำของผมแบบนี้ครับ ถูกบ้างผิดบ้างครับแต่ผมคิดว่าถูกใน 90% นะเพราะว่าที่ผมบอกว่าผมถูกเพราะว่า ก็ผมปลูกของผมอย่างเงี้ยแล้วก็ได้ผลผลิตอย่างที่ผมเห็นเนี่ยครับ ใครจะมาต้องเป๊ะต้องอะไรขนาดนั้นนะ มันเอาชีวิตจริงนี่มันทำไม่ได้ เอาลงสนามรบเนี่ยมันทำไม่ได้ เหมือนทหารนะครับเวลาจะไปออกรบเนี่ยโอ้โหปืนต้องแนบ หัวไหล่ เล็ง ล็อกเป้า หยุดกั้นหายใจมึงไม่ต้องยิงอะไรเหี้ยเขายิงมึงแล้ว ถ้าศัตรูมันจะมาหน้าเราเนี่ยปืนอยู่ในมือก็ซัดไปเลยครับไม่ต้องมาแนบไหล่แล้ว ยังไงให้มันได้ยินเสียงก่อนมันก็หลบเราเหมือนกันแหละ นี่คือหน้างาน ถ้าเวลาเราฝึกอะจริงครับ ถ้ามัวแต่รอขนาดนั้นก็ ไม่ต้องอะไรแล้ว ช่วงนี้เห็นเสื้อที่เนี่ย คุณพี่ใส่ไหมครับ เป็นเสื้อที่บริษัทเพียวครับเขาแจกมาให้ผมมานะครับ ช่วงนี้เสื้อของเกษตรล่ำซำผมมันหมดรุ่นพอดีครับหลายๆท่านก็ สอบถามมา ผมกำลังสั่งทำรุ่นใหม่อยู่นะครับเพราะฉะนั้นอดใจรอสักนิดนึงช่วงนี้ถ้าใคร ต้องการเสื้อนะครับเอาไปแจกลูกน้องหรืออะไรอาจจะต้องเป็นเสื้อของบริษัทเพียวที่เขาแจกให้ผมมานะครับ ซื้อเมล็ดพันธุ์นะครับ ผมจะแจกเสื้อเลยนะครับ2 ซองนะครับผมแจกให้1ตัวเลยครับ ท่านผู้ใดที่ยังไม่เคยได้เสื้อของเกษตรล่ำซำนะอดใจรอสักครู่นะครับ หลังจากเข้าพรรษาไปแล้วครับเราจะเริ่มมีการแจกเสื้อใหม่อีกครั้งหนึ่งฮะสำหรับผู้ที่อุดหนุนนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี่ครับเป็น เกษตรล่ำซำล็อกโค พรีเมียม002นะครับ เกษตรล่ำซำทองส้มล็อกโคพรีเมียมเบอร์002เป็นรหัสที่ผม ตั้งขึ้นมานะครับเพื่อให้มันเข้าใจง่าย ฤดูหนาว ฤดูร้อนแล้วก็ฤดูฝนเป็น3ฤดู ฤดูร้อนเนี่ย รอบหน้านี้ผมจะตั้งชื่อเขาเป็นเบอร์001นะครับ ฤดูฝน002ฤดูหนาวจะเป็น003นะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งในเพจให้ท่านทราบเป็นระยะระยะนะครับ ใจจริงผมอยากจะทำการไลฟ์สดสักครั้งหนึ่งด้วยซ้ำแต่ว่าการไลฟ์สดเกษตรนี่มันคนดูน้อยครับ คนดูมันน้อยคนจะมาดูมันน้อยเพราะว่า ช่วงเวลาที่เราไลฟ์เนี่ยก็คือท่านเป็นเกษตรกรเนี่ยท่านก็ไปทำงานที่สวนท่านเหมือนกันนะครับ ท่านก็ไปทำงานที่สวนท่านเหมือนกันเขาบอกว่า เวลาเขาดู YouTube ผมเนี่ยเขาจะกลับบ้านก่อนแล้วเขามี Wi-Fi ที่บ้านครับ เพราะโทรศัพท์ส่วนมากครับทุกท่านที่เป็นเกษตรกรนะครับเป็นคนบ้านๆอย่างเราเนี่ยคือ จะไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตที่มีความแรงมากแต่ถ้าอยู่บ้านนี่มี Wi-Fi อาจจะเป็น Wi-Fi หมู่บ้าน ก็จะมานอนดู หลายๆท่านบอกว่าจะดูผมนี่ก็ช่วง ทานข้าวเสร็จแล้วนอน คุณปู่คุณย่าคุณพ่อคุณแม่นี่โอ้โหดูล่ำซำ ดูอยู่นั่นแหละเขาว่าอย่างเงี้ย <laughs> เขาบอกว่าบางทีละคร ไม่ดูละ นี่ครับ เข่งที่ผมพูดถึงเรื่องเข่งเหมา ให้เขาเต็มกว่านี้ครับให้เขาพูนๆกว่านี้สักหน่อยครับนี่ครับเป็นการเหมาตัดนะครับ ถ้าเป็นดอกใหญ่ๆอย่างนี้ครับ มันตัดง่าย นะครับให้เขาสัก25 บาทเนี่ยครับเขาก็แย่งกันตัดแล้ว ก็จะมีคนคอยนับเวลาเอาไปเท ตัดเสร็จต้องเอาไปเทที่ลานที่เราเตรียมเอาไว้นะครับตัดเสร็จต้องเอาไปเทในลานที่เราเตรียมเอาไว้ นะครับ ครับผู้ใดข้องใจเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างครับผมจะคอยตอบนะครับ ตัดเสร็จวันนี้ครับ ตอนเย็น ฉีดยาสกอร์เลย ตัดรอบแรก เป็นการกระตุ้นต้นเราเนี่ยเราไปจับไปสัมผัสเขาทุกๆต้นแทบจะทุกๆดอกเลย ฉีดยาสกอร์ครับ ฉีดยาบำรุงไบโอโฟนนะครับฉีดเพียว2ฉีดเฟตามีนนะครับฉีดเอลิมินแล้วก็แคลเซียมโบรอน นะครับ ฉีดเย็นนี้เลยนะครับตัดวันนี้ ช่วงเย็นๆครับ 5-6 โมงเย็นมีพนักงานคนไหนเป็นพนักงานฉีดยานี่แยกออกมาต่างหากเลยให้เขามา ฉีดยา นะครับ ตัดปุ๊บฉีดปั๊บ หรืออย่างช้าที่สุดช่วงจังหวะที่งานมันเยอะหรือว่าดอกมันเยอะพรุ่งนี้ ต้องฉีดนะครับ พรุ่งนี้ต้องฉีดเพื่อกระตุ้น อีก3 วันเราจะได้ตัดดอกอีกครั้งหนึ่งนะครับสำคัญนะครับอันนี้เพราะว่าถ้าเราไม่กระตุ้นเขาเราไม่มีฮอร์โมนไม่ให้เขากิน เขา เหมือนกับว่าตอนนี้ครับดอกที่มันใหญ่ๆผมเรียกเขาว่าดอกลูกพี่เนี่ยเขาได้ออกไปแล้ว ตอนนี้ทุกคน มีสิทธิ์เป็นลูกพี่หมดดอกที่อยู่ในแปลงเราเนี่ยครับตอนนี้ อยากเป็นลูกพี่แล้ว ขยับตัวเองให้มันโตกว่านี้ใหญ่กว่านี้เพราะฉะนั้นเวลาเราฉีดฮอร์โมนให้เขาเนี่ยเขาจะแย่งกันกินเลย พอแย่งกันกินเขาจะทำให้ดอกเขาโตครับดอกเขาใหญ่ครับ ไอ้ดอกที่ใหญ่ๆมากๆเนี่ยผมเรียกว่าดอกลูกพี่ที่เราตัดมาวันนี้ครับเนี่ยครับเขาได้ออกมาอยู่ที่นี่แล้ว เขาได้ออกมาอยู่ที่นี่หมดแล้วเนี่ยครับแสดงว่าที่แปลงของเราเนี่ย เป็นลูกน้องเป็นผู้ช่วย เพราะฉะนั้นเขาจะอยากเป็นลูกพี่ละ ฉะนั้นท่านต้องรีบ รีบเลยนะครับ ฉีดยากระตุ้นให้เขาทุกคนก็จะพังงาดขึ้นมา เราก็จะได้ดอกใหญ่ดอกดกอยู่เสมอ หลายๆท่านว่าทำไมตัดไปแล้วมีด ตัดดอกใหญ่ได้ไม่กี่มีดเองทำไมมันไม่ใหญ่ๆแล้วก็นี่ครับเพราะท่านไม่กระตุ้นเขาครับ ของเรานี่จะพอตัดเสร็จปุ๊บกระตุ้นด้วย ฉีดฮอร์โมนเลย กระตุ้นเขาเลยครับ ทีนี้เขาจะได้ดอกใหญ่นานๆ แต่ถ้าท่านทิ้งไป สมมติว่าท่านตัดวันนี้อีก2วันท่านยังไม่ยอมฉีดเลย แล้วอีก 3-4 วันท่านจะตัดแล้วโอ้โหช้าครับ ฉะนั้นเราต้องรีบกระตุ้นเขารีบกระตุ้นเลย นะครับ ประมาณ 3-4 วันเนี่ยเขาจะได้ตอกตัดก็ทำอย่างนี้อยู่ตลอดทุกๆ ครั้งครับ ถ้าใครอยากจะ ตัดดอกไม้ให้ยาวๆนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกว่าฉีดทุกๆ5วัน อย่างเงี้ยครับ ก็ลดลงมาหน่อย ลดลงมาหน่อย เราตัดดอกฉีดเลย หรืออย่างน้อยครับ ตัดดอก2ครั้ง ฉีด1ครั้ง อย่างน้อยนะครับ อันนี้คือมากน้อยกว่า ห่างกว่านี้ผมว่าไม่ดีแน่นอนครับ อันนี้คือห่างแล้วนะครับ ตัด2ครั้งก็คือ 5-6 วันละ ฉีดครั้งหนึ่ง แต่สำหรับสวนผมครับแล้วตอนนี้อีกอย่างครับที่เราฉีดยาไม่อั้นเลยเนี่ยคือตอนนี้ดาวมันราคามันดี เนี่ยอย่างที่เห็นในตะกร้านี่ครับโอ้โหตอนนี้ดอกละบาทกว่าครับ เนี่ยตะกร้านี่ก็ ผมมี300ดอกครับ ก็ได้300บาทแล้วครับ2ตะกร้านี่ก็600บาทแล้ว เพราะฉะนั้น เราอยากได้ดอกให้มันเยอะครับ การฉีดฮอร์โมนครั้งหนึ่งเนี่ยมัน ใช้งบประมาณสำหรับผมนะครับ ฉีด 15,000 ต้นเนี่ยใช้งบประมาณ 2,000 หรือ 1,500 บาทถึง 2,000 บาทนะครับ คือยา1ชุดอะ ต่อ1ครั้งเลย 15,000 ต้น อย่างชุดบำรุงดอกของผมนี่มัน 2,300 บาท แต่มีบางขวดที่มันเป็นขวดจัมโบ้ครับมันใช้ไม่หมด อย่างไบโอโฟนนี่ก็ขวดละ1ลิตรเราใช้ไม่หมดครับเราใช้แค่ครึ่งเดียว แคลเซียมโบรอนมันขวดละ1ลิตรเราใช้แค่ครึ่งเดียวอย่างเงี้ยครับมันก็ยังเหลืออยู่ฉะนั้นเฉลี่ยแล้วจะอยู่ประมาณ 1,800 บาท แล้วก็เราผสมยาหนอนนะครับ ไปอีกสักหน่อยนึงก็อยู่เฉลี่ยอยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาท ต่อหนึ่งรอบในการฉีดแต่ถามว่ามัน เนี่ยมันฟังดูเยอะจังไม่เยอะครับเพราะเนี่ยครับ ก็รอบต่อไปท่านตัดได้ เนี่ยครับตะกร้าละ300 บาทถึง400 บาท ท่านตัดได้50 เข่ง มันก็สบายๆครับ มันก็ได้ ทั้งทุนได้ทั้งกำไรได้ทั้งค่าแรงได้ทั้งค่าต้นตัดไปใน3เที่ยวเท่านั้นครับ ที่เห็นผมลงทุนทั้งหมดเนี่ยครับเป็นของวัสดุใหม่ล้วนๆนะครับ ผมว่าตัดไม่เกิน4มีดครับทุกอย่าง จะได้ทุนมาหมดเลยที่เหลือก็คือกำไร ตัด4มีดเนี่ย ครอบคลุมค่าแรงไปถึง10มีดเลยเพราะฉะนั้นครั้งต่อไปที่เราจะตัดตั้งแต่มีดที่5เป็นต้นไปเนี่ยคือกำไร อีกอย่างหนึ่งครับว่าเกษตรกรบางคนนะครับตัดไปได้4มีด 3มีด4มีดดอกเริ่มเสียนี่ครับก็จะทำให้ท่าน แทนที่จะเริ่มมีกำไรกับ ต้องวกกลับมาที่ต้นทุนอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้น การบำรุงรักษาครับการดูแลให้เขาตัดได้นานๆครับยิ่งตัดได้นานเท่าไหร่ ท่านก็จะยิ่งมีกำไรมากเพราะฉะนั้น จากมีดที่4มีดที่5ไปจะเริ่มเป็นกำไรของท่านเพราะฉะนั้นท่านต้องถนอมเขาครับ ดูแลเขาให้ดีครับให้เขาตัดได้ถึง4 ถึง 5 มีดครับแล้วท่านก็ จะประสบความสำเร็จในการปลูกดาวเรืองนะครับ ดูแลรักษานะครับเดินตรวจแปลงบ่อยๆมีโรคภัยไข้เจ็บอะไรรีบโทรหาผมเลยนะครับปรึกษาได้ตลอดเวลาครับ ยิ่งเรื่องโรคนี่ผมยิ่งต้องให้คำปรึกษาด่วนกว่าเรื่องอื่นๆเลยนะครับ ด่วนกว่าเรื่องอื่นๆเลย บางคนเนี่ยไม่เคยถามอะไรกับผมเลยมีแต่ถามว่าเฮียราคาเท่าไหร่ ผมบอกว่า ส่งต้นให้ผมดูหน่อยแล้วผมจะบอกว่าต้นนั้นจะได้ราคาเท่าไหร่ปรากฏว่าโอ้โหปลูกเพิ่งจะได้คืบเดียวครับเพราะฉะนั้นท่านอย่าไปห่วงมากครับเพราะว่ายังไงครับ ถ้าเกิดในช่วงที่ท่านกำลังปลูกต้นกำลังเล็กเนี่ยครับแต่ช่วงนั้นเป็นช่วงดาวราคามันไม่ดี พอผมบอกราคาดาวไปโอ้โหหดหูครับไม่อยากจะทำและ ต้นยังไม่ทันจะอะไรไปไหนเลยต้นมึงได้20 วันหดหูฟังราคาแล้วหดหูแต่ผมบอกจริงๆว่าดาวเรืองเนี่ย ราคามันสามารถพลิกได้ภายใน10 วัน อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยโอ้โหดาวราคาไม่ดีเลย ผ่านไป7 วันราคากระเตื้องขึ้นทันทีผ่าน10 วันดาวขาดตลาดแล้วเนี่ยเป็นไปได้หมดเพราะฉะนั้น มาถามผมตอนราคามันถูกเนี่ยผมไม่อยากจะตอบแล้วครับเพราะว่าบางคนก็ฟังแล้วมันหดหู แต่ถ้าท่านส่งรูปมาท่านกำลังตัดดอกอยู่อย่างนี้ผมอยากจะตอบ จะได้รู้ความจริงว่าตัวนี้ดาวมันราคามันไม่ค่อยดีดาวราคามันดีนะ แต่ถ้าช่วงดาวราคามันดีเนี่ย ท่านถามผมผมตอบทันทีเลยเป็นการกระตุ้น เพื่อให้มีความรู้สึกว่าอยากจะทำครับอยากจะบำรุงเขา การดูแลรักษาดาวเรืองเนี่ยมันต้อง เขาเป็นพืชโตเร็วครับอายุ แค่50 วันเขาให้ผลผลิตท่านแล้วครับ อดทนนิดนึงปลูกดาวเรืองครับ ผมว่าดีกว่าปลูกอย่างอื่นนะ นั่นแหละครับถ้าชอบคลิปนี้ครับหรือว่าข้องใจอะไรครับต้องการสั่งฮอร์โมนนะครับ ต้องการสั่งต้นกล้าครับต้องการสั่งเมล็ดพันธุ์นะครับโทรหาผมได้เบอร์จากข้างล่างนี้เลยครับ081นะครับ6560129 add ด้วย add ไลน์ ID นะครับ หรือถ้าท่านพิมพ์ชื่อผมเข้าไปแล้วมันไม่เด้งขึ้นก็ต้อง add ด้วย ID ไลน์นะครับ add นะครับ498 NIBIZ เกษตรกรท่านใดถ้ายังทำไม่เป็นนะครับหรือว่า add ไลน์ไม่เป็นก็บอกให้ลูกหลานมาช่วยทำให้ปู่ให้ย่าให้ตาให้ยายให้พ่อให้แม่หน่อยครับเด็กวัยรุ่นทำเป็นทุกคนนะครับ ยุคไอทีนี่เขาทำเป็นกันทุกคน ฝากกดติดตามเพจเกษตรล่ำซำด้วยนะครับ เข้าไปใน Google นะครับพิมพ์คำว่าเกษตรล่ำซำนะครับดอกดาวเรืองนะครับ แล้วก็เข้าไปกดติดตามนะครับ กดถ้าเป็น Facebook ก็กดเพิ่มเพื่อนนะครับหรือว่ากดติดตามไว้ก็จะได้รับข่าวสารจากเกษตรล่ำซำนะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์ของเพจล่ำซำด้วยครับช่วงนี้YouTube เนี่ยก็ ไม่ใช่ YouTube ก็เป็น Facebook แล้วก็เพจต่างๆนะครับ ถูกปิดกั้นการมองเห็นค่อนข้างมากนะครับ ก็คนกดถูกใจนี่น้อยมาก แต่ถ้าเราเขาเรียกว่ายิง ad นะครับ ภาษาคอมพิวเตอร์ก็เรียกยิง ad โอ้โห คือเขาต้องการให้เรายิงโฆษณาเขา พอเราได้เริ่มยิง ad แล้วเนี่ยทีนี้ ถ้าไม่ยิง ad ในการมองเห็นแทบไม่มี ก็ช่วยกันสนับสนุนครับ เพจ ดอกดาวเรืองเพจดีๆครับ ทิ้งเอาไว้ อ้อมอกอ้อมใจท่านด้วยนะครับ อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ